โอเคก็สวัสดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาถึงก็บ้าเลย สวัสดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม The Forest Part ที่ 10สงบสติอารมณ์บด สงบสติอารมณ์พุทโธธัมโม อันหนึ่งเมื่อกี้ผมเขินนะไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้มาอะไรคุยแบบผมเขินนะเข้าใจปะโอเคปะ อยู่ part ที่ 10 นะครับนี่อยู่การ Steep Family Steep Family นะวันนี้เราก็จะเล่น The Forest part ต่อไปกันเลยแล้วกัน No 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 อี นั่นเจ๊ ครับผมนี่ก็คือ part 10 นี้ผมได้สร้างของเพิ่มนะฮะแบบเยอะแยะมากๆนะครับ โอเคนะเยอะมากก็คือไม่อยากให้ทุกคนดูแบบเสียเวลาไงมาดูสร้างทีละอันทีละอันมันแบบว่าเข้าใจปะเสียเวลา <laughs> เฮ้ยช่วงนี้เราบ้าๆบอๆไงไม่รู้โอเคฮะเดี๋ยวเราไปตัดไม้ทำกับดักดีกว่าเนาะ มีแมลงวันด้วยเหรอ ไหนดูแขนคนเห็นไหมผมฆ่าไปเยอะนะไม่ได้ฆ่าไม่เยอะ โอเคเราจะมาตัดไม้กันนะครับ part ที่แล้วกินเลขอโทษนะ ขอโทษอย่างแรงนะขอโทษจีจีเลยเขาไม่ได้ตั้งใจเนี่ยขอโทษจีจี โอ้ยช่วงนี้ติดคำจีจีฮะติดคำว่าจีจี โอเคฮะ แย่แย่แย่ แย่แย่แย่อี เกมน่ากลัวขออภัยนะครับผม cast เกมน่ารักบ่อยไป <laughs> ขอมา cast เกมแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะ อยากจะลองเล่นมั่ง โอเค ต้นไม้เหรอ ปริ้งแตกหนอเป็นก้านกล้วยเกี่ยวอะไรก้านกล้วยวะ เดี๋ยวเจอคนป่าจะหัวเราะไม่ได้เลยบอกไว้เลย ข้างในยังเป็นรูปสร้างอยู่เลยอะเมื่อไหร่มันจะสร้างเสร็จว่าบ้านอ๋อบ้านหลังโน้น โอ้เสียงแบบ เสียงเริ่มมา ออร่าเริ่มแผ่รังสีกระจาย เริ่มมาแล้วคนป่าเริ่มมาแล้วเสียงเงี้ยนะฮะ ฮะ อี อูเอา อีอันนึงอ่ะ อ๋ออีนี่อันนี้อยู่นี่ไงโอ้ไปงง องป่าผมเองแบบ เสร็จโอเคเราเก็บอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาอีกอันหนึ่งไปไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ถ้า part ที่แล้วใครดูตามไม่ทันหรืออะไรขออภัยนะครับผมได้ทำการสร้างของเพิ่มไปอย่างแรงเลยคือแบบสร้างเยอะมาก จะสร้างบอมบากัน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เสียงมาแล้ว มาแล้ว go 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 โอ้โห จะมากันเยอะสักขนาดนี้ก็ไม่บอกโอ้โหนัดกันก่อนดิจะได้เตรียมของกินไว้ให้ นัดกันก่อนดิโช นัดกันก่อนดิ นอนแป๊บ ขึ้นมา อันหนึ่งอะ ตื่นขึ้นมาจะขับก็ไม่ได้ มาเขาเสริมร่างกายแล้วเข้ามาดีเข้ามาดี ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ถึงตา ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ ดูไหมจะดูไหมจะดูไหมเนี่ยจะดูไหม ฮะ จะดูไหมดูไหม จะดูไหมดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ถึงตา ฆ่า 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 ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม่ง ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ถึงตาดูไม่ดู โอ้เสียงเสียงเสียง ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ กับดักพังเหรอเอ้า อยู่ที่สองคนเลย ติดไฟติดไฟดิ เดี๋ยวนึงจับเมาส์ก่อน มาเร็วมา ติดมุมนั่นติดมุม ติดมุม ติดมุมติดมุม ติดมุม เฮ้ยใครลุมใครลุมโดนลุมโดนลุม โอ้โหติดไฟฮะ เกาะหมดแน่ฮะ โอ้โอ้ โอ้โดนอะไรโดนไฟวะ ตอนนี้เขากำลังเรียกพวกกันนะฮะ เอาแฟร์ไว้ แฟร์ต้องทำอะไรได้แน่นอนเลย เสียงอะไร เสียงอะไรเอ่ย เออ เสียงอะไรอ่ะ คนเดินข้างเหรอ เสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่านะ ขอดูวะ เต๋ เต๋ เฮ้ยเดินถอยหลัง เอ้ย โอ้ไฟเยอะจนกระตุก ลองคาลงนี้กันไหม ดูไม่ดู ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ถึงตา ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ดูไม่ดูดูไม่ดู ปีนกำแพงเล่นแม่งมันมา เสียเลือดไหมเนี่ยอะ ตึกตึกตึกดูไม่ดูดูไม่ดู หลับจะหลับแล้วมั้งอะ เห็นปะโดดดิ ฮึบ น่าจะหลับแล้วแหละเอาตกที่ผาย เฮ้ยกำลังหลับกำลังหลับ กำลังหลับแอบแอบแอบไปย่อง หลับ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  อย่างนี้หลับแน่นอน หลับโอ้หิน เอามันไม่หลับเหรอ เอา อ๋อ นี่อยู่ไหนวะเข้าด่วนเลย เร็ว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 นอนให้เช้านอนให้เช้า นอนให้เช้าครับ เราจะออกไป ข้างนอกกันดีกว่าอ๋อมันเช้ายัง ไปผจญภัยนอกบ้านกันดีกว่าเนี่ยไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายเจียอยู่แต่ในนี้คนเขาเบื่อ มาเริ่มจุดแจ็คก่อน เข้าใจไหมฮะ เข้าใจนะ ไม่เข้าใจกันไหม สองตัวเลย ก่อนจะไปอะเรามีของป้องกันตัวก่อนนะ โอ้ยมันสปาวเกิดในบ้านเลยวะเนี่ย ตึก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 รู้สึกว่าสปาวเกิดในบ้านนะครับ คายหมดเลย เอาดิ อยู่ไหนกัน ใบไม้เหลือทั้งหมด39ชิ้น มาวิ่งเข้ามาดิ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา หนึ่งตัวสองตัวสามตัว มีแค่สามตัวนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ กูฆ่าพวกมึงไม่ได้กูฆ่าคนก็ได้ กูฆ่าเฮียก็ได้เฮ้ยตัวนึงกำลังเดินกับดักเราวิ่งไปล่อฮะ มาดิอยู่นี่นี่ เราต้องฟันทีนึงครับเพื่อล่อเขามาฮะ เฮ้ยอะไรอะไร ฟันทีนึงแล้วก็ไม่มา ไม่มาใช่ไหม ไม่มาไม่มาบอกให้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 มา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย วิ่งมาโอ้โหไม่โดนไฟ ไม่โดนไฟไม่โดนไฟไม่โดนไฟเหรอ วิ่งมาดิ ไม่กล้ามั้ง ดูถอยหลังไม่ดูอะไรเลย อ๋อตัวนั้นตายหนึ่งตัวเห็นไหมโดนกับดักเลยนะครับหนึ่งตัว ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ชินตา ดูไม่ดูไหมกูมาฆ่าเฮียเฉยแล้วกูก็ไปกูมาฆ่าเฮียแล้วกูวิ่ง ไปแล้วกูมาฆ่าแค่เฮีย มาฆ่าแค่เฮียครับแล้วก็วิ่งกลับ โอ้ยมันโคตรเสี่ยงตัวเองตายเลย เอ้ย วิ่งไปฆ่าเฉยโอเคเราจะล่อผู้หญิงตัวผู้หญิงนะให้คนถอยหลังอีกนิดนึงครับ โอเค อืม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 เรียบร้อย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเด้ลุกขึ้นมาเด้ ลุกขึ้นมาลุกเรียบร้อยฮะเหลือตัวหนึ่ง ตรงไหน อีกตัวหนึ่งจุดไฟฮะ อย่าให้มืดอย่าให้มืด อีกตัวหนึ่งไปไหนอะ ไอ้ตัวหนึ่งฮะตัวเอง อีกตัวหนึ่งอยู่หน่อยหนีไปแล้วมั้งครับไปเรียกพวกมั้งกลัวอย่างเงี้ย โอ้โหไม่ตายแม่งยืนหลับ มาดิมาดิ มาดิมาดิ อยู่อย่างนี้ตรงนี้ อ๋อเสร็จเลยอย่างนี้เสร็จเลยครับตีกำแพงอย่างนี้เสร็จฮะ พูดมากปากเหม็น พูดมากปากเหม็นตัวนี้ระวังนะมันกระโดดนะระวังนะฮะ พูดมากปากเหม็น พูดมากปากเหม็น เฮ้ยโอ้โห ไปแล้วโอ้โหมีเรียกพวกเพิ่มมีเรียกพวกเพิ่มมีเรียกพวกเพิ่มนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีแล้วเราอ่ะมีการเรียกพวกอ่ะนะ นิสัยไม่ค่อยดีนะคนป่าเนี่ย จะไปล้างเนื้อล้างตัวเขาหน่อยอดเลย ตื่นนอนนะฮะ เช้าพอดี เช้ามาโอ้โห3ตัวอยู่ข้างหน้า กินกิน กิน กินเรียบร้อย พลังงานเต็มร้อยฮะ คนป่าอยู่กับเราเต็มไปหมด กับดักก็จะพังหมดแล้ว อย่างนี้ต้องใช้มือเราช่วยตัวเองเฮ้ยไม่ใช่ ใช้ขวานเรา มาดิมาดิ มาดิไปแล้วมาก็ไปแล้ว มันอยู่ด้วยหรอก มันอยู่ด้วยหรอกบิเชอะจีจี ตรงนี้มีตัวหนึ่งไหมอ๋อมีตัวหนึ่งเฮ้ยตรงนี้ตัวนอนตัว ได้เดี๋ยวมันตื่นไม่ได้เดี๋ยวมันตื่นนะ ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาตื่นนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร อะไร ล้างตัวแล้ว ไปล้างตัวแล้วเดินเล่นดีกว่า ก่อนจะมืดค่ำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ถึงตา ไปแล้ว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 เฮ้ยไม่เอา ต้องหยามมันนะ อยู่ไหนกันครับ ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันคิดถึงจุง อยู่ไหนกันน่ะโอ้อยากจะหา คิดถึงใจจะขาดแล้วอยู่ไหน อยู่นั่นนั่นเอง เธอ ไปไหน ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเจียบจึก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 แม่มาดิ เฮ้ยจึกจึกจึกก็จึกเฮ้ยจึก จึก จึกเฮ้ยจึกเฮ้ยจึกเฮ้ย จึกเฮ้ยเฮ้ย จึก เฮ้ยเฮ้ยจิ้มหน้าเลยจิ้มหน้า อันนึงครับเลี้ยงไม้ใหม่ก่อนนะวิ่งไปฟ้องแม่แล้วครับวิ่งไปฟ้องแม่แล้วไม่ให้ฟ้องไหมเราต้องใช้ทุกอย่างครับที่เรามี ข้าคือคนป่านะ เฮ้ย หวดเลยหวดหัวเลย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าทำไมฮะ ฮ่าทำไมฮ่าทำไมฮ่าทำไมเหวี่ยงเร็วเหวี่ยงเร็วเว้ยเหวี่ยงเร็วหูแม่ง แรงเว้ย แรงเว้ย แรงเว้ยหูแม่งแรงแรงครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้แรงแรงปวดฉี่แล้ว โอ้โห กินน้ำเยอะไปหน่อยปวดฉี่เบย โอเคครับ The Forest Part นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เท่านี้แหละเนาะบ๊ายบายอะไรอะลงได้ไหม มันคืออะไรอะ กด E เพื่อวาร์ปปะเนี่ย บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมไปแล้วปวดฉี่มากๆเลย